อย่างที่คุณจ๋าบอกเลยก็คือ ถ้าเราขยับกันไปมากพอมันก็เหมือนการวอร์มป้องกันกล้ามเนื้อเจ็บด้วยเวลาออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันมีคำว่า NEAT อะค่ะ NEAT ก็คือ
อืม
Non Exercise Activity Thermogenesis
อืม
ก็คือกิจกรรมที่พี่ทำในระหว่างวัน
ครับ
เพิ่มมากขึ้นก็เท่ากับว่าเราได้ออกกำลังกาย คือมันไม่ได้เป็นการออกกำลังกาย
อืม
แต่มันคือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งเช่นเดินขึ้นลิฟต์ <laughs> เดินขึ้นบันได
อ่าใช่ ใช่ <laughs> ไม่ใช่ลิฟต์ไงไม่ใช่ลิฟต์ใช้บันไดแทน
ใช่ เดินขึ้นบันไดไม่ต้องใช้ลิฟต์หรือว่าเราขยับร่างกายแบบเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นอย่างเงี้ยเรายืนแทนที่เราจะนั่ง
ฮะ ฮะ อ่า ฮะ ฮะ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
เนี่ยคือการเพิ่ม activity
ถูกต้องเลย
ระหว่างวัน
แล้วก็นาฬิกามันจะชมด้วยนะถ้าเรายืนถึงอ่ะ
ดีมาก
ปกติเซตไว้วันหนึ่ง12ชั่วโมงเลยนะยืนเนี่ยอาจจะค่อนข้างโหดอยู่เพราะว่าเอาจริงเราอีก12ชั่วโมงเราก็อาจจะเตรียมนอนแล้วใช่ไหมเพราะเรานอน 8ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นในมุมมองหนึ่งการขยับก็เท่ากับนี่แหละได้มีการเกิดนีดให้กับร่างกาย เหมือนเวลาเจอลิฟต์ผมจะเลือกบันไดก่อน แล้ว
40 ชั้น
ผมเก็บ <laughs> สูงสุดที่ผมเคยขึ้นนะ ถ้าเป็นชั้นที่แบบอาจจะสูงมากๆเลย16ชั้นเคยขึ้น
โอเค
เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ แล้วพอขึ้นมาปุ๊บขาตึงเลย